ตอนที่ห้าสิบเก้า ห้องสมุดอียิปต์ ในที่สุดก็เข้ามาได้เพราะได้รับอนุญาตจากแม่ของนิโก้ บางทีที่นี่อาจจะมีเบาะแสเกี่ยวกับคำสาปของนีบัวอา เราต้องหาให้ทั่ว เอ๊ะ นี่มัน มรดกสืบทอดของครอบครัวรุ่นพี่อันเดล เป็นสร้อยเส้นเดียวกันกับที่พาเราเดินทางข้ามเวลามา เรียกว่าห่วงโซ่แห่งไอซิส ไม่รู้ว่าในนี้จะมีเบาะแสอะไรในการข้ามเวลากลับไปในยุคปัจจุบันหรือเปล่า ท่านเวนดี้อยู่นี่เองหรือเจ้าคะ ท่านฟาโรห์กำลังตามหาท่านอยู่ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไว้มีเวลาค่อยกลับมาลอกแล้วค่อยๆศึกษาแล้วกัน เวนดี้ไปล่าสัตว์กับข้าเถอะ ข้ารอเจ้ามาครึ่งวันแล้ว คือว่าข้าไม่ไปได้หรือเปล่า ที่แท้ก็เรียกข้าไปล่าสัตว์ในเวลาแบบนี้ ใครจะไปสนใจของแบบนั้นกันเล่า ว้าย พระราชประสงค์ของกษัตริย์ เจ้าปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ ไปกันเถอะเอ้ย สิงสิงโต สิงโต เราจะถูกกินได้นะ มันเป็นเหยื่อของเรา งูเทพเจ้า อ้าย ข้าไม่เชื่อในพระเจ้า โยนมันทิ้งเดี๋ยวนี้นะ อารมณ์ดี ฮ่าฮ่า ข้าพอใจกับการล่าสัตว์วันนี้มาก ฮ่าฮ่า ท่านมีความสุขดี ความสุขก็พอแล้ว ข้าไม่ไหวแล้ว ขอกลับไปพักก่อนนะ เหมือนจะไม่เลว ถ้าคนที่จะแต่งงานด้วยคือนางแล้วก็ ฮ่า เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ไปเที่ยวกับนิโก้มาเลยเหนื่อยเหรอ เอ๊ะ เหมือนเจ้าจะแปลกใจที่เจอข้านะ เวนดี้ นิบัวอา ท่านไปทำหน้าที่ไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมาที่วังอีกแล้วล่ะ ได้ยินเรื่องที่เจ้าตกในอันตราย ข้าเลยวนกลับมา คิดว่าจะเสียเจ้าไปซะแล้ว แต่พอมาถึง กลับไม่เจอใครเลยสักคน ถึงได้รู้ว่าใครบางคนไปล่าสัตว์กับฟาโรห์แห่งอียิปต์อย่างมีความสุข เออ เวนดี้ แย่ละ นิโก้มา เจ้ารีบไปซ่อนตัวก่อน ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าต้องให้ของขวัญตอบแทนที่เจ้าไปล่าสัตว์กับข้าวันนี้ ให้เจ้า ว้าว สวยจัง ขอบคุณนะนิโก้ เอาละเอาละ นี่ก็ดึกแล้ว ท่านเองก็รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ หืม ฮ่า ไปได้สักที ถ้าเจอนิบูอาเข้า คงคุมสถานการณ์ไม่อยู่ เจ้าคือพระชายาของข้า ทำไมต้องให้ข้าซ่อนตัวเหมือนขโมยด้วย พูดอะไรของท่านน่ะ ที่นี่มันวังอียิปต์นะ ถ้ามีคนมาคงแย่แน่ ท่านเองก็รีบไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของท่านเถอะ ไล่ข้างั้นหรือ จูบข้าก่อนสิ จะจูบ จูบแล้วก็รีบไปล่ะ หืม แล้วข้าจะรีบกลับมานะ พระชายาของข้า เอ๊ะ ครั้งนี้นิบูอาจุ๊บแค่ที่หน้าผา